อื่นยังมีอีก อริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์อันตนหาได้มาโดยชอบธรรม ในการกระทำพลีกรรม5ประการ คือญาติพลี สงเคราะห์ญาติ อติถิพลี สงเคราะห์แขก ปุพพเปตพลี สงเคราะห์ผู้ล่วงลับไปแล้ว ราชพลี ช่วยชาติ เทวตาพลี สงเคราะห์เทวดา นี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่3อันอริยสาวกนั้นถึงแล้ว บรรลุแล้ว บริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล คหบดี ข้ออื่นยังมีอีก อริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์อันตนหามาได้โดยชอบธรรม ในการตั้งไว้ซึ่งทักขิณา อุทิศแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลาย ผู้งดเว้นแล้วจากความประมาทมัวเมา ผู้ตั้งมั่นอยู่ในขันติและโสรจะ ผู้ฝึกฝนทำความสงบ ทำความดับเย็นแก่ตนเอง อันเป็นทักขิณาที่มีผลเลิศในเบื้องบน เป็นฝ่ายดี มีสุขเป็นผลตอบแทน เป็นไปพร้อมเพื่อสวรรค์ นี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่สี่